ใส่ลำตัว ใส่ตัว โอ้ยสวยนะ สวยค่ะ โอ้ ดูหนูแย้ม โอ้โห หนูแย้มสวยนะ หนูแย้มมีสีม่วง หนูแย้มมีสีม่วงค่ะ หนูยิ้มดึงเลย
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะจะมา ราดสีน้องหมีค่ะ
นี่แม่ปุ๋ยมีเซตนะคะ เป็นเหมือนเซต ศิลปะนะคะราดสีลงบนตัวน้องหมีนะคะ คนละหนึ่งเซตเลย นี่หนูเยี่ยมมาตั้งแล้วนะ น่ารักจังเลย ของหนูแย้มค่ะ
เฮ้ยมันขยับแขนได้ด้วย
แล้วก็ของพ่อบอม นะขยับแขนได้ด้วยเหรอ ขยับขาได้ไหมคะ เดี๋ยวไปดูหนูยิ้มกันนะหนูยิ้มขยับแขนค่ะ
ได้
ตั้งก็ได้เนาะ อันนี้คือนั่งนะคะ ขยับแขนได้ไหม
มีถุงมือมาให้ด้วย
นี่ขยับแขน แล้วก็ขยับหัวได้ไหม ขยับหัวก็ได้ค่ะ
360 องศา
โอ้โห หมุนหันหลังอย่างนี้เลยเหรอคะ โอเคทุกคนเอาวางแล้วนะคะหนึ่งเซตนะคะ ดูพ่อบอมนะ จะมีตัวตุ๊กตาน้องหมีมาให้นะคะ แล้วก็มีสีนะคะ แล้วก็มีพู่กัน มีจานกระดาษ แล้วก็ถ้วยเทสีนะคะ มันเป็นกระดาษมันเลยบูดๆเบี้ยวๆ แล้วก็ถุงมือนะคะ
อืม
แต่ละคนจะสีไม่เหมือนกันนะคะ ของพ่อบอมน่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีขาว ของหนูแย้มสีขาว สีม่วง แล้วก็สีชมพู ส่วนหนูยิ้มล่ะคะ มีสีน้ำเงิน สีฟ้า สีขาว เอาทุกคนสวมถุงมือเลยค่ะ ทุกคนสวมถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากพู่กันอันดับแรกนะคะ เราจะใช้สีใดสีหนึ่งนะคะ มาทาตรงคอ ต้นแขน ต้นขา เป็นตรงข้อพับนะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้เวลาเราราดสี
ระบาย
สีมันจะชอบแบบเข้าไม่ถึงนะคะ พอบอมทำเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้ขีดๆตามขาตามต้นแขนแบบนี้นะคะ
ของยังไม่ดีเลย
และนี่คือของหนูแย้มนะคะ โอ้โห
เปื้อนแต่ก็มันทาถึงแล้วไง
เปื้อนมาก
เดี๋ยวเราลาดทับอยู่แล้ว
นี่คือของหนูยิ้มค่ะ ดูข้างหลังเป็นยังไงบ้างคะ
โอ
โอ้โห
้
อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีของเรานะคะ เทลงไปในแก้วกระดาษนะคะ เททุกสีเลยนะคะ
เทวางก่อนนะเดี๋ยวมันล้ม
ได้เลยเอาทุกคนลงมือเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะใช้สีอะไร
หมดเลยเหรอ นิดหน่อยก่อนดีกว่า
แล้วแต่ค่ะ หนูแย้มใส่สีม่วงลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่สีชมพูหุยหนูแย้มสวยเลยนะ หนูยิ้มนะคะใส่สีน้ำเงินตามลงไปโอ้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเลยค่ะแล้วก็หนูยิ้มจะตามด้วยสี
ขาวค่ะ
ขาวนะคะ
เห็นแล้วนะ
โอ้ อุ้ยสีสวยเลย ของหนูแย้มก็ตามด้วยสีขาวเหมือนกันนะคะพอเราใส่สีครบ3สีแล้วนะคะเราก็จะใช้ผูกันนะคะคนๆหรือไม่คนก็ได้นะคะไม่คนสีมันก็จะเทลงไปในตัวหมีทีละสีทีละสี หรือถ้าใครจะคนก็ได้นะคะ
โอเค
ดูอย่างพ่อบอม ใส่สีชมพูลงไปนะคะ
เข้มข้นนะ
แล้วก็สีขาวค่ะ
ไม่เห็นสีเลยอะ
ใส่สีแบบหลายรอบมาก
ป้าอย่าเพิ่งใช้หมดนะเดี๋ยว ไม่ใช่ว่าเราเทบนหัวจนหมดนะป้า
โอ้
ใช้เกือบหมด
สีเหลืองทับหมดเลย หมดเลย
ยิ้มเป็นคนที่ใช้สีน้อยที่สุดแล้ว
เย้ พ่อบอมนะคะจะทำเป็นคนแรกนะคะ
นี่ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ
มีจริงๆอ่ะมันมีหลายสีมากเลยนะอยู่ที่อยู่ข้างล่างนะ
อ่ะ
ลงไปแล้วนะ สีเหลืองลงไปก่อนแล้วทุกคนสีเหลืองลงไป
ป้าทาที่แขนด้วยแขนด้วย
โอ้ สีส้ม สีชมพู โอ้ สวยนะเนี่ย
แขน ว้าว
โอ้
แขน
ความใส่แขน อุ้ยสวยอ่ะ ว้าว
ต้องยกอย่างเงี้ยแล้วก็ทา
เอียง ใส่ลำตัวใส่ตัว โอ้ยสวยนะสวยค่ะ
ทาตรงเนี้ย
ใส่แขนนะคะตอนนี้ลากที่แขนนะ
สีหมด
เพราะมันจะต้องเอาสีข้างล่างเนี่ยค่ะเทกลับมาใส่ในถ้วยเหมือนเดิมแล้วเราก็ราด
เทใช่ไหม โอเค
โอ้ย ตอนนี้ดูสิหน้าของน้องหมีของเรานะคะมีสองสีสีชมพูจะอยู่ข้างล่างๆนี้สวยนะ
ยิ้มกลัวว่าจะพลาดยิ้มกลัวว่ามันจะไม่ไป
ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะเพราะสีมันจะไหลลงไปตามแบบของมันเองอะ
ใต้
อ่า
ตามธรรมชาติของมันเองอะยกไปที่ถาดเหมือนเดิม ดูนะดูนะทุกคน
เทหูเนาะ
พ่อบอมจะเทตรงที่หูนะคะ อันนี้คือ
ยังไม่คนต่อไปก็ได้
พ่อบอม เทสีเป็นคนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูใครต่อคะ
หนูแย้มเลยค่ะ
หนูแย้มนะคะทุกคนมาเป็นกำลังใจให้หนูแย้มหน่อยนะ ออกเป็นแบบสีชมพูชมพูนะคะ ตอนนี้น้องหมีของเราโดนเทไปครึ่งหน้าเลยอีกครึ่งหน้ายังไม่โดนสีนะคะ
วู้ฮู้เพราะสียังไม่หมด
ถ้าสมมุติว่าเราเทสีสีมันยังไม่ทั่วถึงนะคะยังมีสีขาวที่ยังไม่โดน
โอ้ยมือยังโดนอ่ะ
ระวังระวังระวัง
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผสมสีใหม่นะคะในถ้วยเพิ่มนะคะหนูแย้มผสมเลยนะ
แป๊บปูยังอยากลาดไปเลย
ต่อไปหนูยิ้มค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วได้ประมาณนี้อยู่นะคะยังได้ไม่ทั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะของทั้ง3คนรอบแรกเป็นแบบนี้นะคะโหของพ่อบอมนี่คือเด่นมาเลยนะเพราะว่าพ่อบอมอะค่ะ เทเป็นรอบที่2แล้วนะคะของหนูแย้มยังเหลือสีขาวๆอยู่ตรงที่ตัวนะคะของหนูยิ้มก็ยังเหลือที่ตัวที่หน้าอยู่นะคะ
เดี๋ยวพ่อบอมว่าจะใช้แขนมันไม่นี่ใช่ไหมว่าจะเอาแขนมันจุ่มเลยอะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า
แต่จุ่มที่จะใช้แขนน้องหมีนะคะจุ่มลงไปในถ้วยเลยนะคะทุกคน ดูนะ จุ่มลงไปแล้วนะ โอ้กลายเป็น หมีแขนชมพูแล้วนะคะ ทั่วแล้วนะของพ่อบอมอ่ะออกเป็นสี ส้มเหลืองชมพู ต่อไปใครจะเทคะ
แย้มค่ะ
ของหนูแย้มนะ หนูแย้มนะคะจะนอนน้องหมีแล้วเพราะว่าตัวค่ะ ยังเหลือสีขาวเยอะอยู่เลยเราจะไม่ให้เหลือสีขาวแล้วลาดแล้ว อ๋อค่ะไว้ที่หลังเหรอคะ
โอ้แย่ผม
โอ้อะไร
ผมโดน
ผม
พี่
โอ้ ผมโดน สีเหลืองผมโดนของพ่อบอมเหรอ ต่อไปหนูยิ้มจะราดบ้างนะคะ ว้าว ดูสิคะทุกคนตอนนี้หมีของแต่ละคนสีไม่เหมือนกันแล้วดูหนูยิ้มหมีติดกับถาดเลย
งานนี้ยังใช้สีแดงเยอะมากจนจะหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนแต่ละคนนะคะแม่ปุ๋ยนะคะย้ายน้องหมีนะคะมาถาดใหม่แล้วตอนนี้ โอ้ ดูทุกคน
โอ๊ย
กำลังแบบตั้งใจมาก
เทสีลงไปเยอะเลย
โอ้โหหนูแย้มราดตรงที่ก้นน้องหมีไปดูกันดีกว่าหนูแย้มราดสีที่ก้นน้องหมีนะคะ เดี๋ยวหนูยิ้มตัวหนูยิ้มต้องเอ็นแล้วล่ะค่ะลูกแล้วรอบสุดท้ายค่อยราดอีกรอบนึง ไปต่อค่ะไปต่อหนูยิ้มนะคะ ยังไม่ทั่วนะคะตัวแล้วตอนนี้มาที่ตัว
ลายสวย
ว้าวลายสวยอ่ะอุ้ยลายสวยไม่คนใช่ไหม
ไม่ได้คน
นี่เห็นไหมไม่คนมันจะเป็นแบบสีอย่างนี้แบบสีเป็นสีที่เข้มสีที่อ่อนแบบชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คนโอ้ ดูหนูแย้มโอ้โหหนูแย้มสวยนะหนูแย้มมีสีม่วง หนูแย้มมีสีม่วงค่ะว้าวสวยอะรอบนี้สวยค่ะ หนูยิ้มเหลือตรงไหนหนูยิ้มเหลือตรงก้นนะคะโอ้ ดูของหนูแย้มสิน่ารักมาก
ยิ้มลายสวยนะเนี่ย
ใช่ของหนูยิ้มลายสวยมากค่ะเป็นสีน้ำเงินสีขาวแบบชัดเจน
ต้องทาหูแล้วลูกต้องลากหูแล้ว
สีทั้งหมดที่เหลือนี่
ไม่ต้องจับอะไรเลยนะลาดตรงหูเลยหู
มันจะลาดทั้งตัวแล้วนะที่เหลือ
ว้าย
ลายหูเนี่ยข้างหลังเนี่ย
โอ้ยตรงนี้สวย
พอแล้วสวยแล้ว
พอยังพอยังว้าวดูค่ะทุกคน
สวยมากเลยอะของยิ้ม
แต่ละตัวมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยของพ่อบอมสีส้มนะคะ นี
โต๊ะแม่ปุ๋ยคง่ติดสีไปเยอะเลยค่ะยี่ว่าผูกหมดแล้ว
ของหนูแย้ม
ของหนูแย้มสีม่วงชมพู
อะ
น่ารักนะของหนูแย้มน่ารักนะสีแบบเข้ากันอ่ะเป็นริ้วเลย
น่ารัก และของหนูยิ้มสีน้ำเงินสีฟ้าสีขาว
สวยน้ำเงินขาวเนาะสวยดีเนาะฟ้า
นี่เมื่อเทียบกันดู3ตัวค่ะทุกคนเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆค่ะ
เอ้ยตรงนี้
แล้วก็นี่ของพ่อบอมโอ้โหพ่อบอมยังกับใส่หมวกเลยอ่ะ
เฮ้ไหม
เขาพ่อบอมยังกับใส่หมวกเลย นี่คือข้างหลังนะคะ หมุนดูนะ
ของปามีเพื่อนมีสีเยอะ
เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะ
ของเพื่อนมีสีเยอะกว่าเนี่ยสีที่อยู่บนถาดเนี่ย
เป็นแบบนี้นะ
อ่ะของหนูแย้ม
ต่อไปของหนูแย้มนะคะนี่คือข้างหลังค่ะหมุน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 
อืม
ว้าว
ฝนมันตกมากตอนนี้ ของหนูยิ้มหมุนดีๆลูก
ของหนูยิ้มนะคะหนูยิ้มหมุน ยังกับลายหินอ่อนเลยอะของหนูยิ้มอะ
อืม
น่ารัก
น่ารักคนละแบบเลย
น่ารักคนละแบบประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรารอให้มันแห้งแม่ปุ๋ยจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าสีมันเปลี่ยนไปไหมลายมันเปลี่ยนไปไหมโอเคค่ะเดี๋ยวรอ
อีกกี่ชั่วโมงอ่ะ
ตากให้มันแห้งแม่ปุ๋ยว่าพรุ่ง
วันสองวันนั่นแหละเพราะว่า
ใช่ค่ะวันสองวันเลยแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามันแดดออกแม่ปุ๋ยจะไปตากให้นะ
เท่อะ
ว้าวตุ๊กตาหมีของเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะหนูแย้มยกนี่คือถาดติดมาด้วยเลย โอ้ ตีลังกาห้อยโห อย่างนี้เลย โอ
ยิ้ม้แกะได้ไหม
ค่ะเรามาแกะกันเราจะแกะยังไงดีนะ
มันติด
เดี๋ยว เราจะทำยังไงดี
ก็ทำไงแล้ว
เราทำยังไงอะ โอ้โหดูย้ำดึงอย่างแรงเลยมาโชว์กันหน่อยว่ามันดึงยังไงอะคะทุกคน
มันสีพวกนี้มันไม่ติด
เห็นสีขาวๆน่ะ
มันจะแยกตรงนี้
โอ้ ต้องดึงออกอย่างนี้เลยนะคะทุกคนโอ้ ของหนูแย้มหลุดออกมาแล้ว
เอากรรไกรตัดอย่างเดียว
ขอดูหน่อยค่ะ
ต้องกรรไกรตัดอย่างเดียวค่ะ
หนูยิ้มดึงเลย และอยากจะให้ทุกคนเมื่อกี้ได้สังเกตเห็นไหม มีอะไรเปลี่ยนไปรู้ไหม หน้าหนูแย้มค่ะ หนูแย้มไปเพ้นหน้าที่กาดมะพร้าวมานะคะและหนูยิ้มก็เพ้นเหมือนกันนะคะนี่สองคนดูหน้าแต่ละคน กับหน้าตัวนี้โอ้ย เลมาน่ารักตัดออกมาแล้วเป็นยังไง อ๋อได้แล้วหนูแย้มพอเลยนี่คือข้างล่างพอเราไม่ได้มันไม่เห็นข้างล่างอยู่แล้วตั้งแล้วก็นี่เลยลองตั้งดูค่ะว่าตั้งในตัวของมันเองไหม
ที่จริงมันปรับอย่างนี้ได้แต่สีมันหลุดเพราะว่าแย้มทำแบบยกไปอย่างนี้
นี่ อ๋อหนูแย้มทำแบบยก
เต็มปรับดึงมันลงงัดแหละ
อุ้ยน่ารักลองหมุนมาข้างหน้าให้พี่ก้องดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลองหมุนขาให้มันนั่งดูนะ
ไม่ได้แล้วมันแน่นแล้ว ถ้าเราจะ
นี่ได้นี่ไง
อุ้ยได้เหรอ หมุนขาหมุนขา เรามาดูหนูยิ้มบ้างค่ะหนูยิ้มตัดออกมาแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เละ <laughs> สีมันติดกับหัว
น่ารัก
ได้อยู่นะมันก็สวยดีนะ
ได้ค่ะสวยอยู่อ่ะทุกคนช่วยกันแกะของพ่อบอมกัน ช่วยกันแกะของพ่อบอมกัน
แป๊บนึงยิ้มงอให้มันงอค่ะ
ติดเหนียวแน่นมากช่วยกันดึง ระวัง ระวังหัวฟาดพื้นนะ
มาแล้วนี่ไงมาแล้วเอากรรไกรเอากรรไกร
มาหรือยัง กันไกร แตะกันไกรตัดก่อนระวังตัดโดนมือกันนี่
มาแล้ว
โอ้โหดึงกันอย่างนี้เหรอคะหนูแย้มเสร็จหรือยังคะของพ่อบอม
ต้องหมุน
เสร็จแล้
มาหมุนหัวบ่ได้
ว โอ้ หมุนหัวได้ด้วย และนี่คือของพ่อบอมนะคะสีจี๊ดมาก
สีตรงนี้มันไม่ดี ว้าว
นี่คือของหนูยิ้มนะคะโอ้
อุ้ย
น้องหมีอ่ะเข้ากับสีเพ้นหน้าของหนูยิ้มเลย สีฟ้าเหมือนกันเล
ลืมระบายสีตรงนี้
ย แล้วของหนูแย้มก็เข้ากับหนูแย้มนะ
ลืมระบายสีตรงนี้ด้วย
เข้ากับห น้าที่เพ้นเลยอ่ะม่วงม่วงชมพูชมพู
ลืมระบายสีตรงนี้
ลืมระบายสีตรงนี้
มันไม่เห็นตอนนี้
ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับของเล่นเทสีบนตัวน้องหมีนะคะใครอยากได้ก็ลองไป search หาดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ
สำหรับยิ้มนะ
มีเยอะแยะมากมายเลย
ยิ้มต้องทำแปะตรงนี้ไม่สวยเพราะว่ามันติดกับหัว
พอเรา paint เสร็จแล้วก็สามารถเอาตั้งโชว์ได้
ยิ้มก็เลยต้องเอามันแขนมันขึ้นอย่างนี้
ตั้งโชว์ตรงจุดไหนก็ได้เดี๋ยวจะเอาไปตั้งที่บ้านใหม่ของเรานะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย